สวัสดีครับ หน่วยงานความปลอดภัยบริษัทปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงจำกัด ขอนำเสนอคลิปความปลอดภัยในการใช้งานบันไดทรง A หรือบันไดอลูมิเนียม นำเสนอโดย คุณบำเพ็ญธรรมถิ่นศรีภูมิ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยบริษัทปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงจำกัด
สวัสดีครับผมจปบำเพ็ญธรรมถิ่นศรีภูมิวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้บันไดทรง A นะครับก่อนที่จะแนะนำการใช้บันไดทรง A ผมขออธิบายถึงส่วนประกอบต่างๆของอธิบายออของบันไดทรง A ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือขาด้านหน้าบันไดนะครับขาหลังนะครับค้ำยันขั้นบันไดแผ่นพื้นด้านบนและก็แผ่นกันลื่นนะครับนี่ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญของบันไดทรง A ครับ
ส่วนประกอบบันไดทรง A ประกอบไปด้วย หนึ่ง ราวหน้าบันได สอง ราวหลังบันได สาม ขั้นบันได สี่ แท่นบนสุด ห้า ขาค้ำยัน หก บันไดเหยียบ และ เจ็ด ที่สวมขาบันไดกันลื่น ลำดับต่อไปขอเชิญชมวิธีการใช้งานนะครับ
ครับต่อไปเราก็จะมาสาธิตวิธีใช้บันไดทรง A นะครับเมื่อเราตรวจสอบสภาพบันไดที่มีความสมบูรณ์ในทุกด้านแล้วนะครับเราก็กางบันไดออกนะครับหลังจากที่กางบันไดออกอยู่บนพื้นที่เรียบไม่ลาดชันแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆก้าวขึ้นไปทำงานด้านบนนะครับงานในที่นี้ที่เราจะเห็นนี่ก็คืองานไฟแสงสว่างนะครับการจัดวางบันไดก็สำคัญนะครับเราต้องให้ขาบันไดด้านหลังนี้อยู่ทางด้านชิ้นงานที่เราจะทำนะครับหรือตามภาพนะครับเราค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้นนะครับมือทั้งสองด้านของเราต้องสัมผัสกับขาบันไดด้านหน้านะครับสำหรับบันสองสองบันไดสองขั้นบนนี้ห้ามเหยียบนะครับห้ามเหยียบนะครับเมื่อผมถึงจุดด้านบนสุดแล้วนี่นะครับขาทั้งสองด้านฝ่าเท้าทั้งสองด้านผมต้องสัมผัสกับขั้นบันไดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือมือต้องสัมผัสกับบันไดหรือเราต้องมีอวัยวะสามส่วนที่สัมผัสกับบันไดนะครับก็คือฝ่าเท้าสองด้านมือด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเราก็จะเหลือมืออีกหนึ่งด้านสำหรับการทำงานนะครับในกรณีที่เออเราต้องใช้มือสองมือนี้นะทำงานนะครับเราต้องใช้เอ่อส่วนที่เป็นหน้าอกหรือหน้าท้องแนบไปกับเอ่อขั้นบันไดด้านหน้านะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ใช้มือสองด้านเอ่อทำงานในระหว่างที่ทำงานนะครับเราห้ามเอนตัวออกนอกแนวบันไดนะครับห้ามเอนตัวออกนอกแนวบันไดเพื่อป้องกันไม่ให้บันไดล้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้น ควรที่จะมีผู้ช่วยในการที่จะมาจับบันไดนะครับ จับบันไดช่วยกับเรานะครับ หลังจากที่งานเสร็จแล้วเราก็ค่อยลงมานะครับ ลงมาก้าวทีละขั้นนะครับ มือทั้งสองด้านนี้ต้องสัมผัสกับขาบันไดด้านหน้านะครับ ลงมาด้านล่างอย่างปลอดภัยครับ
นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปแล้ว การใช้งานบันไดยังมีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลให้ครบถ้วนก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง ข้อที่สอง เมื่อการบันไดจนสุดต้องมั่นใจว่าพื้นที่รองเรียบเสมอกัน หากเป็นพื้นเอียงต้องวางบันไดหันหน้าในทางเดียวกันกับแนวลาดเอียงเสมอ ข้อที่สาม หากพื้นรองบันไดเป็นพื้นปูกระเบื้องหรือพื้นปูนเรียบ ควรหาวัสดุรองขาบันไดเช่นพรมปูพื้นหรือผ้าเพื่อป้องกันการลื่นไถลของบันได ข้อที่สี่ หากพื้นรองบันไดเป็นดินอ่อนหรือดินเปียก เมื่อขึ้นบันไดไปสองขั้น ให้ลองขย่มดูว่ามีขาบันไดข้างใดข้างหนึ่งจมลงไปในดินมากเกินไปหรือไม่ ข้อที่ห้า การขึ้นบันได ต้องหันหน้าเข้าหาบันได และให้งานที่จะทำอยู่ด้านหน้าเสมอ ห้ามหันหน้าออกโดยเด็ดขาด เพราะเราจะไม่มีอะไรให้ยึดเกาะ และจะพลัดตกลงมาง่าย ข้อที่หก การยืนเพื่อปฏิบัติงานบนบันได ไม่ควรยืนบนบันไดขั้นที่สูงที่สุด ควรเหลือสองขั้นสุดท้ายไว้ เพราะจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงจะแคบ และการทรงตัวต้องอาศัยกำลังขาและกำลังเท้ามากขึ้น เจ็ด ในการใช้งานบันไดทุกครั้ง จะต้องมีผู้ช่วยเหลือในการจับบันไดทุกครั้ง เพื่อป้องกันการโยก ป้องกันการล้มขณะปฏิบัติงาน
ครับทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบของบันไดทรง A และก็วิธีการใช้บันไดทรง A นะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับ ใช้บันไดทรง A อย่างปลอดภัยตามขั้นตอนของการใช้งานนะครับ ขอทุกคนทำงานด้วยความปลอดภัย สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปความปลอดภัยการทำงานบันไดในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณบำเพ็ญธรรมถิ่นศรีภูมิ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยบริษัทปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงจำกัดนะครับ ผู้ฝึกสอน และภาพสวยๆจากสสคจังหวัดลำพูนนะครับ คอยพบกับคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปของหน่วยงานความปลอดภัยปูนท่าหลวงนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ